รายการแกะรูปหนังฟังเรื่องเล่า อี พี แรกวันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านว่าเมื่อไรหนังเบิร์ดจะมาเล่าเรื่องแปลกๆ เรื่องลี้ลับที่เกิดขึ้นกับวงการหนังตะลุง ไม่เป็นการเสียเวลา อี พี แรกก็เล่าให้ท่านได้ฟังกันเลยครับ เรื่องราวนี้ก็ผมได้ยินมาตั้งแต่สมัยผมหกขวบนะครับย้อนกลับไปเมื่อสามสิบปีที่ผ่านมา มีคณะหนังตะลุงคณะหนึ่งไปแสดงในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ระหว่างที่ตั้งโรงเสร็จเวลาใกล้จะพลบค่ำ ชาวบ้านหอบลูกจูงหลาน เดินเนียดสาดมาด้วยเพื่อจะปูสาดนั่งเลนหนังตะลุง ทั้งข้าโจรและข้าประจำก็เดินทางมารอกันที่หน้าโรงหนังตะลุง พอนานที่ปีครั้งจะมีหนังตะลุงมาแสดงในหมู่บ้าน ชาวบ้านบางคนรู้ล่วงหน้าว่าหนังตะลุงมาแสดง ก็ต้มถั่วต้มยางหนมจากทำข้าวเกรียบเพื่อให้ได้รสชาติ อรรถรสในการชมหนังตะลุง ในเมื่อสมัยก่อนเลยครับ ในระหว่างที่ชาวบ้านกำลังเตรียมตัวกันที่หน้าโรงหนัง ทีมงานนักดนตรีหรือลูกคู่หนังก็เตรียมตัวกันอยู่ ก็มีผู้หญิงท่านหนึ่งผุดพล่ามขึ้นบนโรงหนัง แล้วเดินเข้าไปนั่งข้างๆนายหนัง นายหนังเองก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเจ้าภาพหรือว่าลูกหลานเจ้าภาพ เมื่อเธอนั่งลงข้างนายหนังแล้วเธอก็ยกมือไหว้ทักทายสวัสดี แล้วเธอก็พูดขึ้นว่า เออนายหนังเออ ชานั้นเปิดร้านอาหารว่าอยากให้ได้รูปหนังไปไว้แก่ร้านสักตัว ซึ่งเนี่ยชานี่มาขอนายหนัง ผมขอขั้นอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ โดยปกติแล้วเนี่ยรูปหนังตะลุงเนี่ยถ้าเขาอยากได้เนี่ยเขาก็ไปสั่งช่าง หรือเขาก็ไปซื้อตามร้านต่างๆเหมือนที่เขาขายตัวหนังตะลุงอาทิเช่นวัดพระธาตุหรือสถานที่ต่างๆที่เขามีตัวหนังตะลุงขายแต่ผู้หญิงคนนี้กลับมาแปลกครับเธอกาขอรูปนายหนังตะลุง รูปหนังที่ผ่านการใช้งานแล้วแล้วก็แต่ละตัวนี่เบิกปากทุกคืน บางตัวเบิกปากมาเป็นปีแล้วครับ ยิ่งเบิกปากมาพลานุภาพหรือวิญญาณจิตวิญญาณก็มาอยู่ที่รูปหนังมากขึ้นมากขึ้น ยิ่งก่อนการแสดงหนังตะลุงของแต่ละคืนนี่นายหนังต้องเอาข้าวเอาน้ำตั้งให้รูปหนังกินทุกคืน เพื่อเป็นการเซ่นไหว้บูชา จิตวิญญาณของเขาก็มากินข้าวจานนั้นทุกคืนทุกคืน เขาก็มีตัวมีตนในโลกของเขาแล้วแหละครับ เมื่อผู้หญิงคนนี้ขอตัวหนังตะลุงจากนายหนังก็นายหนังกำลังนั่งคิดวิเคราะห์ แต่ใจลึกๆก็ไม่กล้าปฏิเสธเพราะเข้าใจว่าเป็นลูกหลานเจ้าภาพ นายหนังเลยหันไปแลที่แผงตัวหนังตะลุงของตัวเองแล้วนั่งพิเคราะห์ว่าตัวไหนที่เราไม่เล่นแล้วสายตาก็มองไปเห็นกับรูปไอ้โถ ตัวเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะปัจจุบันนี้เล่นไอ้โถตัวใหม่ซะแล้วเลยพูดกับลูกคู่ว่าดิน มึงถอดรูปไอ้โถตัวนั้นมาทีที่มือชิงที่นั่งอยู่ข้างหยวกก็เอามือถอดรูปตาโถที่ปักอยู่ที่หยวกข้างๆส่งให้กับนายหนังตะลุงนายหนังตะลุงพอจับรูปนายโถแล้วก็พูดขึ้นว่าเออรูปไอ้โถตัวนี้นี่ผมไม่ได้ใช้ซะแล้วเพราะมีไอ้โถตัวใหม่ลูกศิษย์ตัดมาให้ เอาเอาไปบูชานะเพราะร้านอาหารนี่ต้องบูชารูปนายโถนายหนังตะลุงก็ยังแนะนำว่าถ้าจะบนในได้พ้นนี่ก็บนตังนมจีนชามตืบตืบปักโน่ไอ้มากมากราดน้ำเคยมั่งไรมั่ง ของชอบ แต่ถ้าให้ซิกเนเจอร์เลยหรือว่าของที่ตาโถชอบเลยนี่ต้องบนพุงวัวแล้วจะได้พ้นดีนักแล ผู้หญิงคนนี้เมื่อรับรูปจากนายหนังแล้วก็ไหว้แล้วก็เดินลงจากโรงหนังแล้วเธอก็ไม่ได้แลหนังตะลุงแล้วก็กลับบ้านเธอไปเลยหนังตะลุงในค่ำคืนนั้นก็แสดงผ่านพ้นไปด้วยดีชาวบ้านก็ชอบมากๆภายหลังเธอเอาตัวหนังตะลุงตัวนั้นไปไว้ที่ร้านของเธอก็เธอเอาไปตั้งไว้เฉยๆนี่ครับไม่ได้คิดบูชาอะไรเพราะใจลึกๆอยากจะเอามาประดับไว้สวยๆไม่ได้นึกเรื่องบูชาเลยครับเอาไปตั้งสเปสปาตำไว้ที่ตำลูกน้องเที่ยวยืดตีนใส่มั่ง ร้านของเธอนี่เป็นร้านอาหารที่คล้ายๆกึ่งผับกึ่งบาร์กึ่งร้านอาหารก็มีสาวหนุ่งนิดอมน้อยเที่ยวเดินผ่าน เธอเอาไปตั้งวันแรกเธอก็ไม่ได้บูชาอะไรเลยครับ ค่ำของคืนนั้นเธอก็เข้านอนเร็ว ช่วงระยะเวลาสามทุ่มเกิดอาการวิงเวียนศีรษะปวดหัวอย่างรุนแรงบ้านหมุนหัวแตกเม็ด ใครจะเป็นลม เธอนอนคิดวิเคราะห์ว่านี่มันเกิดขึ้นจากอะไรเธอไม่มีโรคประจำตัวและไม่ได้ทำงานหนักคิดไปคิดมาก็นึกถึงรูปนายโตที่เพิ่งเอามาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเธอด้วยความที่อยากจะให้และอยากจะคืนรูปหนังตะลุงตัวนี้ไม่เอาแล้วและให้ลบนายหนังก็ไปดีวะก็เลยยกมือไหว้ขึ้นบนว่า ถ้าฉันให้ภายในไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ ฉันจะรับหนังตะลุงมาเล่นแค่หน้าบ้านค่ำคืนนี้เลยและสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เธอให้เป็นปลิดทิ้งเลยครับ เหงื่อที่ออกตามแขนตามขาเป็นเม็ดเป็นเม็ดเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอนกลับอ้ายเหมือนกับไม่ได้มีอะไรมาก่อนบ้านที่มุ่นกลอกลับอ้ายเป็นเหมือนเดิมอย่างปกติเมื่อบนแล้วต้องทำกับเธอเลยจับโทรศัพท์โทรหานายหนังทันที พอในค่ำคืนนั้นเธอได้จดเบอร์โทรที่อยู่หน้าม่านไว้ด้วยเมื่อโทรแล้วนายหนังก็รับสายครับพอในค่ำคืนนั้นก็ไม่ได้ติดคิวการแสดงอะไร แต่นายหนังแปลกใจว่าไซมีคนโทรมาในช่วงเวลาสามทุ่มกว่าเมื่อได้รับสายแล้วผู้หญิงคนนี้ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังว่าฉันยอมเลวฉันไม่เอาเลวนายหนังมาเล่นหนังบ้านฉันได้ไหมฉันบนไว้ปนนีปนนีเอารูปตาโถคืนไปด้วยฉันขอขมาลาโทษทางนายหนังและตาโถฉันไม่ได้มีเจตนาทำปนัน นายหนังมาได้ยินปนันแล้ว แล้วหนังตะลุงอะไรไปเล่นป่านี้แหละครับแต่เมื่อบนไว้ต้องแกครับพอดีว่าลูกคู่นี่ก็นอนพักอยู่ที่บ้านด้วยพอว่างการแสดงแค่หนึ่งคืนพอพรุ่งนี้ต้องไปแสดงต่อที่จังหวัดสงขลาเมื่อได้ยินเลวก็นายหนังลงมาปลุกลูกคู่และเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังลูกคู่เมื่อได้ยินเลวก็ตั้งวิ่งขึ้นรถนั่งนายหนังก็ไม่ได้พารถส่วนตัวขึ้นรถนั่งไปด้วยเพราะถือว่าอยู่ในจังหวัดเดียวกันแล้วขับรถไปสถานที่ที่เกิดเหตุทันทีครับไปถึงงานในช่วงเวลา สี่ทุ่มครึ่งก็ไปแล้วเลยครับประกอบโรงหนังไรเสร็จเรียบร้อยก็เกือบตีหนึ่ง นายหนังจึงทำการโฮมโรงแล้วก็แสดงหนังตะลุง ตามที่เจ้าภาพต้องการ แล้วก็นำรูปนายโทนี่ขึ้นมาบนโรงหนังแล้วก็แสดงรามเกียรติ์ตัดเรื่อยสิ่งที่เจ้าภาพบนบ้านเอาไว้ว่ารับหนังมาเล่นคืนนี้แล้วคืนรูปตาโทให้ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานายหนังก็ไม่เคยให้รูปตาโทตัวนี้กับใครไปเลยครับรูปตาโทตัวนั้นไม่ใช่ของใครที่ไหนของหนังทวีพรเทพจังหวัดพัทลุงซึ่งเป็นน้าชายแท้ๆของหนังเบิร์ดเลยครับ นี่คือตัวตนตำรับที่เกิดเหตุจริงๆเลยครับ ปัจจุบันนี้อยู่บนหิ้งบ้านหนังทวีพรเทพตัวนี้มีปาฏิหาริย์มากมายอาทิเช่นว่าหุงข้าวตั้งไว้แค่บ้านหนังทวีนี่ว่าออกไปลาดตัวเดียวเพื่อเล่ได้ไรมา ทำกับข้าวพอกลับมาถึงบ้านรอยมีคนขดข้าวไปกินใช่แล้วแต่มันเป็นเรื่องที่แปลกครับพอบ้านล็อกหมดทั้งตู้หน้าตู้หลังยับแจหมดบนบ้านไม่มีใครแล้วใครล่ะครับที่ขดข้าวไปหนังทวีพรเทพได้ถ่ายทอดวิชาการเบิกปากรูปตาโตที่แกบอกว่าแกได้มาจากหนังแสงโทโดยเฉพาะเวลาใครสั่งรูปตาโตแล้วบอกว่าให้ผมเบิกปากนี่หน่อยครับที่ผมจะเบิกปากให้เพราะว่ากลัวท่านเอาไปบูชาไม่ถูกไม่ตรงผมอยากจะเบิกปากให้กับคนที่เขาอยากไปบูชาจริงๆแล้วก็ยังมีอภินิหารมากมายที่เกี่ยวกับตาโทเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเล่าให้ฟังครับเคยจะคิดว่าบนแล้วไม่แก่ตาโทจะไม่ตามไปทวง เจอกันคลิปหน้าครับ